อ่าเลือกเอา หยิบเอาอันหนึ่ง อ่ะจะเอาไหนเนี่ย อะไรอีกเนี่ย เอาไหมอันนี้เอาไหม เอาไหมเอาไหมลูก เอานี้ไหม ไป อย่างนั้นกลับพอนะ เอานี้นะ ไหนไหนไหนได้นี้ด้วย ดูดิดูดิ ได้นี้ด้วยแล้วทิ้งอันนั้นทำไมล่ะลูก นี่ ทิ้งนี้ทำไม อ่าดันเข้ามาดันเข้ามา อย่าทิ้งอันนั้นอย่าทิ้ง เนี่ยนี่อีกอันหนึ่งอยู่นี่ไปดูป๊าป๊าทำงานดิ ป๊าป๊าทำงานดิ
ผมมีไขควงให้พี่โดนเอาหมู ไขควงไขควงควงอะไรอะ ไปไหนน้องไปไหนมา ดูป๊าป๊ายัง
บอกก่อน
ฮะไปดูใครอยู่ออฟฟิศไปดูป้าเอ็นออฟฟิศไปดูดิมีขนมด้วยไปดูดิ
มีขนมด้วยไป
ไปดูออฟฟิศดิไปหวัดดีเขาก่อนไป
น่าฉีกหมดแล้วฉีกหมดแล้ว
ไปไปหวัดดีป้าก่อน
ไปไปไปกับป๊าป๊า
ไปหวัดดีป้าก่อน ขนมเยอะไป ไปหวัดดีก่อนครับไป
สวัสดีก่อน สวัสดีไปเอก่อนเร็ว
ไปหวัดดีก่อนหวัดดีก่อน หวัดดีก่อนหวัดดีก่อน
สวัสดีไปเอก่อน
ก่อนหวัดดีก่อนหวัดดีค่ะยัง ลูกโป่งไปดูโป่ง
สวัสดีครับเจ๊ ไปเร็ว
อืมปลาเพื่อนมามา ลงไปดูโป่งไปดูโป่งไปเอาโป่งก่อนเอาโป่งก่อน
เอาลูกโป่งหรือเปล่าเอาลูกโป่งหรือเปล่า
ให้ตาพาไปเอาโป่งก่อน
เอาโป่งก่อนไปหา หายายก่อน ไม่เอาแล้วเนี่ย ไหนกลับย่าง ไปเอาลูกโป่งไปไอเอไป ไป ไป ไปเอาลูกโป่งก่อนนั่นจะกลับแล้วจะกลับแล้วอะไรเนี่ย กลัว ทำไมอ่ะ ทำไมล่ะจะกลับแล้ว บอกป๊าป๊าก่อนเร็ว bye bye ก่อน ยายด้วยยายเอด้วยสวัสดีก่อน สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน สวัสดีจูบด้วย โอ้ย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 เอาเอาเอานั้นเอานั้น เอานั้น
จ้าก่อน
ของยาย
จ้าก่อน
เท่าไหร่ครับคุณยาย
ไม่ไม่ไม่เอาให้ให้ให้ไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไร
เอา คุณยายให้อีกแล้ว
ไปกินเลย
ขอบคุณมากครับอ่าสวัสดีก่อน
ดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนั่นนั่นนั่นคุณยายให้แล้ว
อุ้ย เอายังไม่
ยังไม่แกะ
เหยียบก็ให้หน่อย
เดี๋ยวใส่ถุงไปก่อนลูกเดี๋ยวค่อยไปกินนี่นี่นี่ใส่นี้ก่อน
ใส่ถุงก่อนไปกินบ้านนะ
ใส่นี้ก่อนใส่นี้ก่อนโอเคใส่นี้ก่อนบ๊ายบายยายก่อน
ไปไหนมาไปไหนมา
บ๊ายบายยาย ไปไหนมาบอกจุ๊บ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 อืมจุ๊บจุ๊บจุ๊บ